สสัปดาห์คุณขาเนี่ยค่ะนี่คือไรผมที่ขึ้นนะที่จากการฉีดเนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางตามวัยเมื่อก่อนผมบางมากตอนนี้นี่นะคะผมขึ้นจากการใช้ไรโอนี่นะคะเมื่อก่อนแค่หวีผมหลือเอามือสางคือก็หลุดออกมาเป็นกกำๆเวลาเราสระ จะร่วงไปตรงท่อระบายน้ํากุ้มใจมากพี่หนุ่มบอกเอาไปลองใช้เลยลรวบอกพี่หนุ่มเอามาเลยนะถ้าเกิดดีเนี่ยเดี๋ยวจะพูดให้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ทาําตามสัญญานะนั่นก็คือไลโอค่ะการใช้ของปอคือ,ปอ,คอปอใช้ทั้งเซฟแอนโทนิกแชมพูคอนดิชนเนอร์โดยเฉพาะแอนโทนิกจะช่วยผมของคุณหนาขึ้นดกขึ้นดําขึ้นคุณจะต้องทึ่งเขาไม่มีสารเคมีที่หลายหคนกลัวกันที่ทําให้ผมแห้งเสียแอนโทนิกตัวนี้เลยของไลโอฉีดทุกวันระหว่างวันก็ยังฉีดได้ค่ะนี่ค่ะนี่คือไรผมที่ขึ้นนะเลยว่าอย่ารอช้าผม มันร่วงทุกวันแล้วคุณรอเนี่ยผมร่วงไปหมดเนี่ยอย่างปอน,นี่ยโหพอผมขึ้นได้เนี่ยนะฮะใน4สัปดาห์มรู้สึกว่าเฮ้ยมันทําผมอะไรก็ง่ายขึ้นเยีรอช้าสําหรับโรดีๆใช้ให้ครบเซตและใช้ต่อเน,นื่องสมัครเสมอกันชัยกาเนิดพลอยไลโอกําเนิดผม